เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 13 มีนาคม ที่โรงแรมพูลแมนขอนแก่นราชาออคิด จังหวัดขอนแก่น นางมัลลิกา แก่กล้า ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท DEXON เทคโนโลยี จำกัด มหาชน เดินหน้าโรดโชว์ 5 จังหวัด 10-17 มีนาคม ประเดิมที่ระยอง ขอนแก่น เชียงใหม่ หาดใหญ่ และปิดท้ายที่กรุงเทพมหานคร เพื่อเสนอขาย IPO 123.18 ล้านหุ้น โชว์พื้นฐานธุรกิจแกร่ง มั่นใจได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุน ซึ่งการระดมทุนในครั้งนี้ บริษัทมีแผนที่จะขยายธุรกิจไปยังประเทศเนเธอร์แลนด์ ทวีปยุโรป รวมถึงสหรัฐอเมริกา โดยมีนายวิชา โตมานะ กรรมการผู้จัดการฝ่ายวาณิชธนกิจ บริษัทหลักทรัพย์ฟิลลิป ประเทศไทย จำกัด ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงิน พร้อมทีมคณะผู้บริหาร แขกผู้มีเกียรติ นักลงทุน และสื่อมวลชนร่วมงาน
บริษัท DEXON นะคะเป็นผู้ให้บริการทางวิศวกรรม ตรวจสอบทางวิศวกรรมนะคะแล้วก็เป็นผู้คิดค้นนวัตกรรมทางเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ ทั้งกลุ่มของอุตสาหกรรมปิโตรเลียม แล้วก็พลังงานอื่นๆ เพื่อที่จะให้มั่นใจว่าอุปกรณ์ที่อยู่ในโรงงานผลิตนะคะมีสภาพการใช้งานที่สมบูรณ์ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ปลอดภัยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะวัตถุประสงค์ในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ บริษัทก็เห็นถึง opportunity ในการเติบโต แล้วก็ เห็นว่าตลาดต่างประเทศนะคะยังมีdemand เรื่องของการตรวจสอบระบบท่อลำเลียงอีกเยอะนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการนำบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เพื่อระดมทุนนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์หลักอยู่ 4 ประการ ประการแรกนะคะ จะนำเงินที่ได้จากการระดมทุนไปขยายธุรกิจที่ต่างประเทศนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็เนเธอร์แลนด์ภาคพื้นยุโรปนะคะ อันนี้คือวัตถุประสงค์แรก ส่วนวัตถุประสงค์ถัดมานะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของนำเงินส่วนที่ได้มาเนี่ยค่ะนำไป ลงทุนในเรื่องของโครงการวิจัยพัฒนาอุปกรณ์ ที่เราเรียกว่า Intelligent Picking นะคะ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการตรวจสอบระบบท่อลำเลียงนะคะ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีให้ล้ำหน้า วัตถุประสงค์ที่ 3 ก็มีการจ่ายชำระคืนเงินกู้บางส่วน แล้วก็ที่เหลือก็นำไปเป็น working cap ค่ะ
DEXON เองเนี่ยเป็นบริษัทไทยนะครับแต่ สามารถให้บริการได้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของโลกนะครับที่บริษัทจะนำเงินไปจากที่ระดมทุนจากการขายหุ้น IPO ครั้งนี้นะฮะที่คุณมาริกาบอกว่าไปขยายธุรกิจในสหรัฐอเมริกาและยุโรปเนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเป็นการขยายเป็นการต่อยอดแต่ <coughs> ที่ผ่านมาเนี่ย DEXON เองเนี่ยได้ให้บริการในเกือบทุกภูมิภาคของโลกอยู่แล้วนะครับได้เข้าไปให้บริการ 40 ประเทศทั่วโลกเพราะฉะนั้นต้องถือว่าอันนี้เป็นจุดแข็งของบริษัทไทยของ DEXON ด้วยนวัตกรรม R&D Research and Development วิจัยพัฒนานะครับถ้าท่านเห็นเนี่ย ด้านหลังเนี่ยก็คืออุปกรณ์ ตรวจ ระบบท่อนำส่งที่ทางบริษัท DEXON เนี่ยได้วิจัยพัฒนาขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของ DEXON จริงๆนะครับในฐานะที่เป็นบริษัทไทยครับ